สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ในน้องกะทิอีกแล้ว <laughs> คือวันนี้เอาจริงจะพาไปตรวจโควิด คือเนื่องจากเอฟมี การเสี่ยงที่ทำงานนิดหน่อย คือจริงๆถามว่านิดหน่อย มันนิดหน่อยจริงๆอะทุกคน นิดหน่อยแบบอารมณ์ว่าถ้านับเป็นวงเดี๋ยวเอฟจะขึ้นรูปวงที่เอฟศึกษาให้ดูนะ มันจะมี3วงนี้ใช่ไหม ซึ่งมันคือแดงส้มแล้วเขียว จริงๆเอฟอะเป็นวงที่แบบถัดจากเขียวอีกทีนึง <laughs> แต่เพื่อความสบายใจเนื่องจากที่บ้านเอฟมีคุณพ่อคุณแม่ที่แบบสูงอายุเนาะ เอฟก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะไปตรวจโควิดค่ะทุกคนเพื่อความสบายใจของตัวเอง โดยเอฟอะหาที่ตรวจโควิดมาก็จะเป็นแลบเนาะไม่ใช่โรงพยาบาลเนื่องจาก เอาจริงโทรไปโรงพยาบาลแถวบ้านเขาก็รับตรวจนะ แต่ว่ามันค่อนข้างแพงมากเลยค่ะทุกคน ในส่วนของเงินเดือนนั้น <laughs> ก็เลยคิดว่าลองหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็มีพี่คนนึงที่ออฟฟิศเขาก็บอกมาว่าเขาไปตรวจที่นี่มาอะไรอย่างเงี้ย ราคาไม่ได้สูงมาก แล้วก็เป็นแลบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเอฟก็เลยลองไปหาข้อมูลมา แล้วก็ได้ทำการจองนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยกำลังจะไปความพร้อมก็คือ มัดผมเพื่อให้เชื้อโรคเกาะเราไม่ได้ <laughs> แล้วก็นี่อันนี้เป็นที่มัดผมอิเซมิยาเกะนะ ในคลิปที่เป็นคอลเลกชันอิเซมิยาเกะของเอฟลืมเอาอันนี้มาโชว์ อันนี้คุ้มมากทุกคนซื้อตั้งแต่แบบโอ้โหอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แล้วก็เอามาใช้มัดแบบ บันแบบนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังเป็นเสื้อที่เดี๋ยวเอฟจะใส่คลุมเสร็จปุ๊บพอตรวจโควิดเสร็จถอดออกแล้วยัดใส่ถุงพลาสติกไปเลย แล้วก็ด้านหลัง จะเห็นไหมไม่เห็นได้เลยหยิบให้ดูก็ได้ เตรียม face shield มาด้วยจ้า <laughs> จริง เดี๋ยวจะใส่แมสใส่ face shield ใส่แมส2ชั้นด้วยนะ เรียกว่าแบบถ้าฉันติดเนี่ยทั้งประเทศเนี้ยน่าจะติด <laughs> พูดเลย ถ้าฉันดูแลตัวเองขนาดนี้แล้วฉันยังติดเนี่ย คือทั้งประเทศไม่น่าจะรอดแล้วแหละ เอาจริง ก็เลยแต่อย่างหนึ่งที่เอฟอยากพูดก็คือเอฟไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เอฟถ่ายได้มากแค่ไหนนะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าไปแล้วเขาให้ถ่ายแบบนิดๆหน่อยๆหรือให้ถ่ายแค่รูปอะไรอย่างเงี้ยเอฟอาจจะมีแค่รูปมาแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แลบที่เอฟจะไปตรวจวันนี้ชื่อ MIC Laboratory เนาะก็อยู่แถวแถวสุทธิสารใกล้ๆ MRT สุทธิสารแต่ว่าเข้าซอยไปอีกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไปถึงแล้วจะเป็นยังไง เขาจะให้ถ่ายไหม แล้วก็บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงบ้าง แล้วผลจะออกมาเป็นยังไงประเด็นนะ เดี๋ยวเอฟอ่ะอาจจะอัพคลิปอีกทีนึงตอนที่ผลออกมาแล้วเนาะก็อันนี้เมื่อย มือถือหนัก อาจจะอัพคลิปอีกทีนึงตอนที่ผลออกมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าติดโควิดจริงๆ สมมติ ตีปากตัวเองก่อนนะ สมมุติว่าถ้าติดโควิดจริงๆ ก็อาจจะมีซีรีส์ต่อไป <laughs> ว่ารักษายังไงบ้าง ขอให้ไม่มีซีรีส์นั้นแล้วกัน นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เจอกันค่ะ จิ้ว
ถึงแล้วทุกคนดูความพร้อม มีความแมสสองชั้น และในส่วนของ face shield มีถุงมือไปอีกจ้า <laughs> กำลังจะเดินไปค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากเลยเอาจริง นี่จะได้ยินเสียงไหมก็ไม่รู้นะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนนะ ค่ะทุกคนบรรยากาศข้างในเป็นแบบนี้ แต่มีความงงๆนิดนึงคือเอฟนัดไว้เที่ยงครึ่ง พอมาถึงเขาบอกว่าเขาพักทานข้าว คืออะไร ก็เลยงงๆนิดนึงตอนนี้นั่งรออยู่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะแบบสามารถถ่ายตอนตรวจได้ไหมนะทุกคน แต่ว่าก็เป็นวิธีสวอปปกตินั่นแหละ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาเล่าให้ฟัง
เสร็จแล้วทุกคน มีความคือตอนที่สวอปเขาไม่ให้ถ่ายรูปเนาะก็เลยแบบว่า ถ่ายมาให้ทุกคนดูไม่ได้ว่าใช้วิธียังไง แต่ว่าที่โดนไปก็คือเอาแบบก้านสำลีอะแยงจมูกซ้าย จมูกขวา แล้วก็คอ ซึ่งเอาจริงเอฟแบบเป็นคนแบบสำลักง่ายอะทรมานมากเลย น้ำตาไหล <laughs> นะคะ ก็ เดี๋ยวรอผลตรวจแล้วก็มาอัปเดตกันอีกทีนึงเนาะ <laughs> ติดไม่ติด น่ากลัวจังเลย แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจจะไปตรวจที่นี่อ่ะมันเป็น เหมือนคลินิกทางการแพทย์อะไรเงี้ยเอฟเห็นแล้วมีใบอนุญาตถูกต้องเนอะเดี๋ยวเอฟลิงก์ตัว website ไว้ให้นะคะ แล้วก็เกิดถ้าใครสนใจก็คือเช็คราคาได้อีกทีนึง เพราะว่าเหมือนโปรโมชั่นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากเดือนพฤษภาเนี้ยเป็นต้นไปนะคะ ก็ลองเช็คใน Facebook ของตัวคลินิกก็ได้ เดี๋ยวเอฟขึ้นชื่อ เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ทุกอย่างเลยใน description box นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงตอนที่ผลออกแล้ว เดี๋ยวรอดูกันเขาจะส่งเป็นเมลมานะ ก็ไม่ต้องแบบโทรมาแจ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นอีเมลแทนนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีค่ะทุกคน